อืมอืมอืม ผมอำบังเอิญจะแม่มาก่อนต้องไม่ไม่มีแล้วก็หัวใจไปสับแล้วก็จะเพียง ไม่ไหนจะมองไม่ชอบ อืมอืมอืมผมดำบังเอิญจะแม่มาก่อนตอนมีจะมีแล้วก็หัวใจจะสับแล้วก่อนจะก็ยัง ก่อนเลยก็ หัวแตก ดำมันเอิญจะแม่มาก่อนตอนนี้ ดำมันเอิญจะแม่มางอนตอนนี้ไม่ดีมาก่อนหัวใจจะสับแล้วก่อนจะไปกัน ผู้ผ่านเดี๋ยวก็ไม่บอกคน โอ้โหดำมันเอิญจะแม่แล้วก็ ไม่ดีมาก่อนหัวใจจะสับแล้วก็ อืมอืมอืม อืมอืมอืม อืมอืม อืม อืมอืมอืมมาอย่าไปตรงไหน แค่มาเล่าอย่าไปตรงไหน อืม อืม อืมอืมอืม ผมดำบังเอิญจะแม่นะคอนจะ ขี่บคอเขาใจอยากขาดแล้วก็ ผมดำมันเอิญจะแม่แล้วก็ นี่วะ ผมดำมันเอิญจะแม่มาก่อน อยู่มาก่อนก็ใจจะกล่อมแบบก่อนจะไม่ใช่ แต่ก่อนต้องดำ แต่ ทำไมทำไมวันนี้เราถึงยิงหัวได้วะ ไม่ถนัดระยะไกลวะ ไม่เหมือนเราถนัดระยะไกลมากกว่า ระยะไกลไม่ได้ ผมดำมันเอิญจะแม่มาก่อน อืมโดนหัวว่ะไม่เป็นไร ผมดำมันเอิญจะแม่มาก่อน มันจะอยู่มาก่อนหัวใจจะขับแล้วก่อนจะไม่ได้ฟังเลยก็บอก เฮ้ย มันกูใช้โปรแกรมเลยว่ะโอ้อะไรวะทำไมตานี่มันยิงหัวหัวคมจังวะ อะไรวะ ทำไมมันยิงคมจังวะหัว งงตัวเองอะไรยิงหัวคมมาวันนี้ ไม่ได้อัดคลิปทำไมยิงหัวไม่คมมาเฮ้ย แม่ตอนนี้อัดคลิปทำไมยิงหัวไม่ คม อัดตัวเขา ขอโทษโทษที อัดตัวอีกแล้ว อ้าเด็กอืม มันมันเริ่มอัดตัวแล้วไปแล้วอืมเริ่มแหลกแล้วอืม อืม ผมดำมันเอิญจะแม่แล้วก่อน อยู่ละครใจจะกลับแล้วก่อน อืมเริ่มอัดตัวเขาแบบเริ่มเริ่มยิงหัวอากาศแล้ว โอ้โหมันยิงเอาปืนมาเล่นอะไรเนี่ย ปืนอะไรวะ อืมจบ ไม่โดนหัวเลย โอ้โหมันเล่นปืนแบบนี้ทำไมวะโอ้โห